ครับ น้องมารวยครับ ยังมาเศร้าครับ ปล่อยครับออกมาครับ เอา <laughs> ฝนตกครับ ฝนตกลิ้นไปใส่กับอะไรครับ อยู่ในซ้ำนี่ครับเปียกเบิดครับ ช่วงนี้ทั้งหนาวทั้งฝนครับ อากาศหนาวครับ <laughs> เดี๋ยวจังหน่อยจะพาไปครับ ครับ ออกมาครับฝนลิ้นครับ มารวยไปไกลไว้ <laughs> ออกมากินหญ้าครับในป่าครับ สงสัย <laughs> ครับออกมาพิสูจน์กินครับ อันนี้เบาครับเบา ข้างป่าคือเก่าครับ ครับนึกว่า ฝนที่หยุดแล้วครับยังมีอยู่ครับ มารวยค่อนข้างสิออก มาลำบากครับเพราะว่าถึกฝนครับ ครับ ฟังคุณเป็นงัวครับ ท้องหน้าครับ ชักตีไปใส่กับมารวย <laughs> บ่ค่อยมักฝนมาได้ครับ ครับสงสัยงัวอยู่ <laughs> เห็นงัวกินยากับกินยาคือกันครับ <laughs> ยังสงสัยอยู่ครับ ครับมากินยาครับ ครับไปได้แป๊บเดียวครับ พอบ่มักฝนปานใดครับ <laughs> โลกเลขโลกเลขยังถือฝน ฝนตกบ่แห้งหรอกครับแต่พอลิ่นๆนี่แต่ว่าเพิ่นบ่มักปานใดครับ กลับมาอยู่หม้องเก่าครับ น้องมาเลยครับ รอครับรอ เป็นเม่นครับรอบนี้ครับผสมแท้ครับ ครับน้ำตาลครับหลังจากเบิ่งมาเรื่อยครับ มาเรื่อย เข้ากรงแล้วครับเหลือน้ำตาลออกมาครับ ปล่อยคนละรอบครับ ฝนตกลิ้นคือกันครับ ว่ากระดมคือกันครับหากินครับ เดี๋ยวสิปล่อยครับปล่อยมันไปหนักไปเบาขึ้นครับน้องน้ำตาลครับ ครับไปแล้วครับ โอ้ ฝนครับฝน มองเกาเดียวกันได้ครับ ขึ้นกินยามองเดียวครับมารวยครับน้องน้ำตาลครับ แต่น้ำตาลนี่บ่มักฝนเด้ครับเพราะว่าหูมันสั่น ขันลิ้นนี่พอได้อยู่ครับถ้าตกหนักนี่บ่เอาเลยครับ ค่อนข้างสิลังเลน้ำตาล <laughs> ตกบ่แห้งหรอกครับ แต่ว่าพอลิ้นๆนี่ครับ ไปแล้วครับ มื้อนี้ครึ้มครับครึ้มแดดบ่มีครับ ช่วงยามมื้อเช้าครับ 9 โมงกว่าๆแล้วครับ ไปตาลไป ตาลก็บ่อยากไปคือกันครับ อันนี้เบาเลยครับ <laughs> น้ำตาลก็ล่อกันครับล่อผสมกันครับล่อเม่นครับรอบหน้านี่ครับ ไปแล้วครับ คาดว่าน้ำตาลสิได้ผสมก่อนอยู่ครับ ครับ สระน้ำครับ ส่วนน้ำตาลอยู่ข้างบนครับ อยากกลับแล้วครับ ไปแล้ว <laughs> ครับ หลังจากเข้าป่าได้สักพักนึงครับ น้ำตาลกลับออกมาครับ กองทรายครับ กลับไปอยู่ของเก่าครับ พอไปบ่ได้โดนครับ ฝนครับ เพราะว่าเพิ่นบ่มักฝนครับ ขนาดตกบ่หนักเลยครับ พอลิ่นๆนี่ครับ อากาศแบบนี้ เพิ่นสินอนอย่างเดียวครับ อาหารก็บ่ค่อยมักกินปานใดครับ เพราะว่ามันหนาวครับ น้องน้ำตาลครับ แบนด็อกครับ น้ำตาล ส่วนมารวยนี่เป็นเรดโนตครับ บ่มักฝนทั้งคู่ครับ น้ำตาลก็ล่อกันครับล่อผสมรอบหน้านี่ครับ สมแท้แน่นอนครับ กำลังหาพอพันธุ์อยู่ครับ ตัวใหญ่ครับ น้องน้ำตาล ครับทาลงสินอนครับ <laughs> อันนี้คือทานอนของเพิ่นครับ ก็สิประมาณนี้ครับแต่ฝนตกครับ อากาศหนาวๆครับบ่ค่อยมักออกไป ข้างนอกปานใดครับ ปล่อยไปก็แป๊บเดียวครับ กลับมาคือเก่าครับ ครับผมหลอดคอหมูย่างครับมื้อนี้เพิ่งพาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าครับฝนลิ่นๆครับสิเข้าหน้าหนาวแล้วครับอ่ะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ